พี่น้อง พามาเบิ่งเกวียนครับ เพิ่นอนุรักษ์ไว้เด้อพี่น้องนี่ โอ้ย สุดยอดเลยครับ สวยงามมากครับนี่ พุ้นนะครับ เกวียน เกวียน เกวียนสมัยเก่าครับ ไว้ถ่าให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่งเนาะครับ กระดิ่ง ใส่ข้องใส่คองัวข้างละโตครับ นี่เพิ่นก็ได้เอามุงแล้วครับ ใบจากบ่ครับนี่ จากมุงครับ โอ้ ผมเพิ่งเคยเห็นแต่ในหนังเนาะครับ มาเห็นของแท้ เฮ็ดดีตัวละครับ เพิ่นอนุรักษ์ไว้ หลายอัน หลายคันอยู่ครับ เห็นนะครับ สวยงามมากครับ ชมบรรยากาศครับ บรรยากาศเพิ่นอนุรักษ์ไว้เนาะครับ สวยครับ